อันนี้อะไรนะ มอนสเตอร์ของหญิงแต่มันบีบได้นะเพื่อนๆ
มอนสเตอร์ มันบีบ
<laughs> กลัว อันนี้เดี๋ยวเรามา แกะกล่องจุ่ม Kimmon
วี อะไรนะ วี หกไหม
ครั้งแรกของการจุ่ม Kimmon ในครั้งนี้ เริ่มกันเลย
จะไม่ได้ว่า B อะไร B แม่แม่แม่
เริ่มเลย
เดี๋ยวมาก
เสียวมาก
แม่อยากได้ตัวไหนต้องบอกเขาด้วย หน้ากล่อง
หน้ากล่องอยากได้สีชมพู
หน้ากล่อง
สีชมพู
ห้ามดูห้ามดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสีชมพู นี
อันไหนมันมี่สีชมพู
อ่า นั่นแหละ นั่นแหละที่เน่อใช่
อันนี้เหรอ
โอเค จึง
ห้ามดูการ์ด
ฉีกเลยเพื่อนๆ
หนูดูการ์ดแล้ว
เอาเหรอ
ใช่
โอเค อ่ะเนี่ยแม่ฉีกอันนี้อีกละ
เอามา
เดี๋ยวนะ ว้าย
ตัวที่อยากได้
ว้า ย อุ้ยน่ารักอะหญิง
นี่ชุด